สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ พบกับครูป่านในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของวัตถุของสสารกันนะคะ ในเรื่องของวัตถุและสสารนะคะ โดยวัสดุต่างๆรอบตัวเราจะมาทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติทางกายภาพที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงอาจจะนำคุณสมบัติด้านต่างๆของวัสดุมาพิจารณาเพื่อสร้างวัสดุสำหรับใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน วัสดุเป็นสสารเพราะมีมวลและที่ต้องการมีที่อยู่ สสารแต่ละชนิดอาจจะอยู่ในสถานะของแข็งของเหลวของแก๊ส ซึ่งสสารจะมีอยู่ 3 สถานะนะคะ จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ในบทที่1นะคะ ในวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะมีวัสดุที่อยู่ล้อมรอบตัวเรานะคะ ก็จะมี1นะคะ เกี่ยวกับประเภทของวัสดุ คือวัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นวัสดุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เราพบเห็น และก็ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน วัสดุแต่ละชนิดจะถูกนำมาใช้ทำสิ่งของแตกต่างกันตามความเหมาะสมการใช้งาน วัสดุจะมีหลายชนิดนะคะ เช่น ไม้ ดิน ยางพารา พลาสติก ฝ้าย ใยสังเคราะห์ หิน และโลหะต่างๆค่ะ เรามาดูประเภทนะคะของวัสดุว่ามีอะไรบ้าง ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ เราจะเห็นไหมคะว่าวัสดุหรือสิ่งของต่างๆที่พบในชีวิตประจำวันจะทำมาจากวัสดุต่างๆ เช่น ยาง พลาสติก โลหะ แก้ว เป็นต้นนะคะ โดยวัสดุเหล่านี้จะแบ่งออกง่ายๆตามคุณสมบัติทางกายภาพได้ 3 ประเภทดังนี้ค่ะ คือ 1. โลหะนะคะ จะเป็นวัสดุที่ได้จากการถลุแร่โลหะ โลหะมีอยู่หลายชนิดเช่น เหล็ก สังกะสี ตะกั่ว เงิน ทองแดง เป็นต้นค่ะ โดยโลหะนะคะจะเป็นวัสดุที่มีความแข็ง มีความทนทาน มันวาว สามารถตีให้เป็นแผ่นเรียบหรือว่าดึงเป็นเส้นได้ และโลหะสามารถนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีค่ะ 2. เซรามิกนะคะ จะเป็นวัสดุที่ได้มาจากของวัตถุดิบชนิดต่างๆ เช่น ดินเดี่ยว ดินฟันม้า หินหนุมาน เป็นต้นค่ะ จะมาขึ้นรูปแล้วก็ผ่านความร้อนเพื่อทำให้เกิดความแข็งแรงของเซรามิก จะเป็นวัสดุที่มีความแข็งนะคะ แต่ค่อนข้างเปราะหักง่าย และเซรามิกบางชนิดจะเป็นตัวนำความร้อนที่ดีค่ะ 3. พอลิเมอร์ เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ เช่น ฝ้าย ไม้ ยางพารา เส้นใยสังเคราะห์ แล้วก็ที่ได้มาจากการสังเคราะห์นะคะ เช่น เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ พลาสติก เป็นต้นค่ะ พอลิเมอร์นะคะ จะเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ทำให้มีสีสันได้ง่าย และก็เป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านค่ะ 2 นะคะ คุณสมบัติทางกายภาพของวัตถุ วัสดุจะเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำเครื่องใช้ต่างๆ และมีด้วยกันหลายชนิดนะคะ แต่ละวัสดุก็จะมีคุณสมบัติบางประการที่เหมือนกัน และอาจมีคุณสมบัติบางประการที่แตกต่างกันค่ะ เช่น ความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้า เป็นต้น ในคุณสมบัติทางกายภาพนะคะก็คือของแข็งจะมีคุณสมบัติที่มีความทนทานต่อแรงขูดขีด วัสดุมีความแข็งแรงมาก เมื่อขูดขีดกับวัสดุอื่น ก็จะไม่เกิดเป็นรอยหรือเกิดรอยน้อยค่ะ เช่น รถยนต์ โต๊ะโลหะ แล้วก็กระเบื้องมุงหลังคา สภาพความยืดหยุ่นของวัตถุนะคะ จะเป็นคุณสมบัติของวัตถุเมื่อถูกกระทำ เช่น ดึง บีบ กระแทก แล้วทำให้วัสดุมีการเปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนรูปร่างไป แต่ก็จะสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือใกล้เคียงกับสภาพเดิม เมื่อเราหยุดออกแรงการกระทำต่อวัตถุนั้นนะคะ เช่น ลูกโป่ง ลูกบอลยาง ยางลบ หนังยาง สายยาง แล้วก็ยางรถยนต์ค่ะ การนำความร้อนของวัตถุนะคะ จะเป็นคุณสมบัติของวัสดุที่มีความร้อนสามารถถ่ายโอนวัสดุนี้ได้ เมื่อวัสดุได้มีการความร้อนจากปลายด้านหนึ่ง แล้วก็จะถ่ายโอนความร้อนไปอีกอย่างปลายด้านหนึ่งนะคะ เราจะนำคุณสมบัติของความร้อนนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ วัสดุที่นำความร้อนเรียกว่าตัวนำความร้อนนะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่นำความร้อนเรียกว่าฉนวนความร้อนค่ะ การนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นคุณสมบัติของวัสดุที่มีพลังงานไฟฟ้าสามารถถ่ายผ่านโอนวัสดุชนิดต่างๆได้ หากใช้คุณสมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นเกณฑ์ จะจำแนกวัสดุออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ ก็คือ 1. วัสดุที่นำไฟฟ้าเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะคะ เรียกว่ากระฉนวนไฟฟ้าค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ฟังคุณครูได้บรรยายในเรื่องของ วัสดุสสารนะคะ ครูก็จะมี แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะในหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ โดยใช้เป็นเล่มที่2นะคะ ในหน้าที่ 22 นะคะ ให้ตอบคำถามโดยระบุชื่อวัสดุที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ครูจะกำหนดชื่อมาทั้งหมดนะคะ มีอยู่ 8 อย่างด้วยกันนะคะ แล้วนำมาตอบคำถามในข้อที่ 5 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำข้อ 3 นะคะ ให้ดูภาพแล้วตอบว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติของวัสดุในด้านใด โดยจะมีทั้งหมด 6 ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ โดยวัสดุเหล่านั้นจะอยู่คือ มีประตูรถ รูปที่ 2 ก็จะเป็นยางจักรยานนะคะ รูปที่ 3 ลูกโป่ง รูปที่ 4 ตะแกรงเหล็ก รูปที่ 5 กระทะ และรูปที่ 6 ปลั๊กไฟค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของวัสดุของสสารนะคะ พบกันใหม่นะคะในเรื่องต่อไปของในเรื่องของสถานะของสสาร สวัสดีวันนี้สวัสดีค่ะ